เบื่อแล้วไหมกับเคสคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ ที่จะวางนอนมันก็ลำบากเหลือเกิน ดูแล้วก็ไม่สวย ต้องนี่เลย Qube 500 จาก Cooler Master สนับสนุนโดย Cooler Master ประเทศไทย สวัสดีครับ วันนี้ aconztv มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของทาง Cooler Master กันอีกแล้วนะครับ กับตัวเคสคอมพิวเตอร์ Qube 500 ที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงข้างหน้าเพื่อนๆตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าไหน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 ไม่เห็นมีเลยเคสคอมพิวเตอร์นี่ไงครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ผมใช้มาแรมสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเคสคอมพิวเตอร์ Qube 500 ตัวนี้นะครับ มันแปลงร่างได้ เพราะเพื่อนๆก็คงจะคุ้นเคยกับตัวเคสคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นแบบ tower วางสวยๆ เท่ๆ Qube 500 มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่ต้องการประกอบในลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าแบบ test bench นะครับ ที่ก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าคนที่จะมาใช้แบบนี้นะครับ จะต้องเป็นสายที่แบบชอบหยิบนั่นเอาออกนี่ ปรับตรงนั้นนี้ปรับตรงนั้นบ่อยๆนะครับ มันก็จะมีความสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเคสแบบชนิด tower ทั่วๆไป การจะมาใช้ในลักษณะแบบนี้โอ้โห ก็ต้องวางคอมพิวเตอร์ลงนะครับ แล้วก็ปรับเสร็จก็ ตั้งขึ้นอีกนะครับ วางอีกตั้งอีกโอ้โหดูแล้วเมื่อยกล้ามขึ้นพอดีนะครับแต่สำหรับตัว Qube 500 นะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าเดือนนี้คุณอยากจะเป็นสาย DIY สาย custom นะครับ ก็จัดตัวเคสให้เป็นในลักษณะแบบนี้ หรือถ้าอยากจะวางแบบเท่ๆ ไม่อยากเหนื่อยนะครับ อยากเล่นเกมอย่างเดียวทำงานอย่างเดียว ไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ ก็ปรับให้มันอยู่ในรูปแบบทรงแบบ tower ทั่วๆไปนะครับ มันก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าการประกอบในรูปแบบลักษณะแบบ test bench แบบนี้มันใช้เวลานานไหมและมันยากไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมเองก็อยากจะมาแนะนำนะครับกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับสีสันใหม่ของทาง Cooler Master เลยกับหูฟังเกมมิ่งนะครับที่เป็นแบบ Headset นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสีสันสวยจัดจ้านกับสีมาการองนะครับกับรุ่น CH351 นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้าไปดูในรายละเอียดของตัว description นะครับที่ผมจะแปะลิงก์ของตัวหูฟังตัวนี้ไว้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันได้เลย มาเริ่มแกะกล่องกันเลยภายในเคสรุ่นนี้ทาง Cooler Master เลือกใช้การประกอบที่ทุกส่วนนั้นจะมีการแยกอิสระออกจากกันทุกด้านนะครับทำให้ตัวกล่องเคสที่ให้มานั้นมีขนาดเล็กกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่เทอะทะเหมือนกับเคสอื่นๆ แต่ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นการประกอบตัวเคส Qube 500 ให้ออกมาในลักษณะแบบ Test Bench Mode เท่านั้นนะครับ จึงทำให้ชิ้นส่วนอื่นๆ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้หมดทุก part มาถึงก็ต้องกางคู่มือกันก่อนเลย แต่ไม่ยากเกินไปกับความสามารถของเพื่อนๆแน่นอน ก็หาส่วนที่เป็น part โครงสร้างที่ต้องยึดกับตัวเมนบอร์ดก่อนเลยนะครับ กับตัวรูยึดติดตัวเมนบอร์ดขนาดต่างๆ ที่ตัวเคสรุ่นนี้ก็รองรับเมนบอร์ดหลากหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นขนาดมินิไมโครหรือจะเป็น ATX อย่างของผมเองจะอยู่ในกลุ่มของขนาด ATX นะครับ แต่ขอแนะนำก่อนจะประกอบติดตั้งตัวเมนบอร์ดเข้าไปนั้น อย่าลืมติดตั้งขารองก่อน ซึ่งเจ้าตัวขารองนี้ก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้อิสระเช่นกัน เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะยัดอุปกรณ์ทุกอย่างของคอมพิวเตอร์ใส่เข้ามายังตัว Qube 500 ได้แล้ว ก็ทำการลื้อออกจากเคสทรงเดิมๆออกไปให้หมด แล้วก็จับวางลงใส่แผงตัวเคสนี้ได้เลย ส่วนคนที่ติดชุดระบายความร้อนปั๊มน้ำนั้น จะหาตัวยึดติดหม้อน้ำยังไงไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมีวิธีบอกไม่ต้องตกใจกับตัวสาย AC extension ที่ติดมาให้นะครับ เพราะว่าตัวตำแหน่งเสียบไฟจาก power supply จะมีการย้ายตำแหน่งไม่ได้ทำการต่อตรงผ่านหลังตัว power supply แต่ก่อนที่จะติดตั้งตัว power supply ลงเข้ากับตัวเคสนี้ อย่าลืมติดตั้งตัว cover ที่แถมมาให้เข้ากับ power supply ด้วย เพราะจะทำให้ตัวยึดของ power supply อยู่ติดกับตัวฐานมีความมั่นคงมากขึ้น รวมไปถึงการปรับระดับจะไปอยู่ด้านหน้าหน่อย จะถอยหลังหน่อย หรือจะอยู่กลางๆ ก็เลือกได้หลากหลายตำแหน่ง ดังนั้นใครที่ใช้ตัว power supply ขนาดแปลกๆ อย่างเช่น SFX ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดน fix ตำแหน่ง เป็นไงล่ะครับ เพียงเท่านี้ก็แทบจะเสร็จสิ้นทุกอย่างสำหรับคนที่ใช้ชุดระบายความร้อนแบบพัดลมทั่วไป แต่สำหรับสายวิบวับกับตัวชุดระบายความร้อนแบบน้ำแล้วก็ตัวหม้อน้ำนั้นก็อาจจะต้องติดเสริมกันหน่อยนะครับ หากจะวางตัวหม้อน้ำแยกออกมาก็ดูเกะกะ ก็ให้ทำการเลือกใช้ตัวตำแหน่งแผ่นที่เป็นด้าน top ของตัวเคส Qube 500 เพิ่มขึ้นมาอีก1แผ่นนะครับ เพราะตัวตำแหน่งนี้จะมีตัวช่องยึดติดกับตัวชุดหม้อน้ำมาให้ด้วยเลย เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็จะดูเข้าที่เข้าทางหมดแล้ว ส่วนการจัดสายไฟต่างๆ ก็อยู่ที่ศิลปะของเพื่อนๆแต่ละคน แต่ขั้นตอนสุดท้ายของผมก็จะต้องเป็นการติดตั้งตัวการ์ดจออย่าง RTX 5080 ตัวนี้ เพียงแค่เสียบจึ๊กเข้าไป ถึงแม้จะไม่มีตัวสกรูยึดติดมาให้นะครับ แต่ตัวเคสก็มีการเซาะล่องบากทำให้ตัวเพจของตัวการ์ดจอนั้นไม่โยกเยกไปมา เรียกว่าทาง Cooler Master เอาใจสาย Test Bench อย่างแท้จริง เป็นไงล่ะครับกับการประกอบเคสคอมพิวเตอร์ Qube 500 ในลักษณะแบบ Test Bench นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจากใจผมนะ ชอบมากเลยจริงๆนะครับกับตัวเคสตัวนี้เพราะอย่าลืมนะครับว่านี่มันยังตอบโจทย์ผมเพียงแค่ในด้านเดียวนะครับ และถ้าในตัวคลิปต่อไปผมอยู่ๆนะครับเบื่อแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้มีการ custom เรื่องของตัวฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์บ่อยนะครับ ก็อยากจะวางแบบให้มันสวยๆ เท่ๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันนะครับ กับการประกอบแบบชนิด tower นะครับ มันก็ทำได้อีกเหมือนกันนะครับ กับตัวรุ่นนี้ถ้าถามผมเลยนะครับว่าโอ้โห การออกแบบของทาง Cooler Master นะครับใส่ใจแทบจะทุกส่วนเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าการรองรับตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ก็แทบว่ารองรับได้หลากหลายนะครับ อย่างเช่นตัวชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็นแบบน้ำนะครับ อันนี้ผมใช้ของทาง Cooler Master ด้วยนะครับ เป็นตัวรุ่น Master Liquid L240 นะครับ แบบชนิด 2 ตอนเรียกว่าเข้าล็อกเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแบรนด์อื่นก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะรูต่างๆเนี่ยมีให้ ปรับได้หลากหลายระดับหลากหลายตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งของตัว power supply นะครับ อันนี้ก็ยิ่งชอบเลยนะครับ กับการวางออกแบบเนี่ย โอ้โห ดูแข็งแรงนะครับ ยึดมั่นคง แล้วก็ตัวการ์ดจออีกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ การ์ดจอที่เป็นแบบชนิด 3 พัดลมนะครับ ก็ไม่ได้มีขนาดที่ดูแล้วใหญ่มากกว่าตัวเคสนะครับ เรียกว่ามันมีความสมส่วนนะครับ มีความสมมาตรนะครับสมมาตรกันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในลักษณะ ไซส์ประมาณไหนนะครับ จะเล็กไปใหญ่ไป มันดูแล้วมันก็ดูดีแหละนะครับ ดูดีนะครับ เพราะตัวเคสนั้นมันก็ไม่ได้เป็นตัวเคสที่มีขนาดใหญ่มากจนเกินไปนะครับ แต่ก็รองรับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ได้หลากหลายขนาดนะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ กับเคสของทาง Cooler Master รุ่น Qube 500 ตัวนี้ แถมในเรื่องของตัวราคาก็คุ้มค่าอีกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอยู่ในช่วงประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ เกือบๆจะ 3,000 นะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับ เห็นเลยใช่ไหมครับว่า โอ้โห นี่ขนาดเอามาใช้งานเป็นแค่โหมด ยังไม่ได้แบบ full option นะเพื่อนๆ แค่เอามาใช้ระดับสายของสาย custom นะครับ ยังสุดขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปดูในเรื่องของการประกอบมาเป็นแบบชนิด Tower นะครับ มันจะมีความแตกต่างกว่าเคสทั่วไปยังไง เดี๋ยวก็คงจะได้รู้กันในตัวคลิปต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมเองก็แปะลิงก์เอาไว้ในตัว description นะครับของตัวคลิปนี้แล้วนะครับกับ Qube 500 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ